เฮ้ยมันอยู่พุ่มนี้เพื่อนแก๊กเห็นแล้วใช่ไหม แก๊กเห็นแล้วใช่ไหมแก๊ก อย่างนี้ก็ต้องเดินมาแล้วเพื่อนเดินมาเอาดิเอาดิผมใส่เอาแก๊กสักทีแก๊กแก๊กสักที โอ้โหดูเลือดผมดิ เราก็จะตอดไปเรื่อยๆโอ้โหดูดิหลบอย่างเซียนดูดิน้อง
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอ้โห ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่ผมเอาตัวใหม่มารีวิวช้านะผมโอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆมาก่อนที่จะไปเล่นนะผมส่วนตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบ skill หนึ่งมันก็จะยิงเข้าไปแล้วจะเป็นสร้างเป็นวงกลมนะเพื่อนๆแล้วก็ skill 2ก็คือมันจะโยกหลบนะครับ ส่วน stack เนี่ยผมเนี่ยมันจะยิงแบบนี้ skill 1นะครับผม ส่วน stack มันเก็บครบ3ครั้งมันก็จะโยกไปครั้งหนึ่งครับผมถ้าเราเก็บไปประมาณ2 stack แล้วมันก็จะเรากด skill 2ใช่ไหมมันก็จะแบบมันจะโยกให้เราแล้ว stack มันก็จะหายนะเพื่อนๆถ้าเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเราตีไปเรื่อยๆแล้วเราโยกแบบเนี้ยมันก็จะ ไม่โยกให้เราอ่ะแล้วยกเว้นเราแบบไปกดเดินอ่ะมันจะโยกให้เรา อาจจะพูดไม่เข้าใจนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราอันนี้ผมมาเล่นโหมดธรรมดานะครับ อันนี้คือซ้อมไว้ก่อน นะครับยังไม่เอาไปลง rank มาดิ ลง rank น่าจะโดนแบนเยอะนะครับไม่รู้มันโหดหรือเปล่ามาดิอยากบวกเหรอน้องอยากบวกเหรอมาดิมาดิโอ้โหมัน flicker เลยว่ะส่วนเซต item ของผมนะครับมาโอ้ยกระตุกกระตุก ส่วนเซต item ของผมมันก็ จะออกเป็นกึ่งแบบ carry กับกึ่งเวทนะผมมันเป็นตัว carry กับเวทมาดิมาดิตายตายตายโอ้โหตีไม่ทัน เครื่องกระตุกพอดีเมื่อกี้ สวยครับผมไป <laughs> ต้องกลับบ้านแล้วจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้เอ้ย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 มันจะเอาไอ้แก๊กมันไม่เอาผมมันจะเอาแก๊กมันจะเอาแก๊กเอาดิเอาดิอุ้ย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  อุ้ยโอ้โหยังโดนอีกอุตส่าห์หลบมาขนาดนี้ละแล้วเรากลับไปเติมบนไอ้ carry ยังอยู่นะผมตอนนี้บนมีที่2ตัว นะเหมือน เยน่าเราจะไปไหนก็ไม่รู้มาดิแก๊กดึงให้โดนสวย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 โอ้โหมัน flick ก่อน แม่งเอ้ยไม่โดน น่าจะแบบ flick แล้วโดนดูดต่ออะไรเงี้ยโอ้โหตีมันเลยครับ ส่วน ulti เราก็สามารถกด cancel ได้นะผม <laughs> ยังไม่จบการ ulti เหรอulti ก็สามารถ cancel ได้นะผมเก็บไว้ดีกว่า เพราะว่ามันเก็บนานอยู่นะครับ ulti เราต้องตีเรื่อยๆครับผม ถ้าเราไม่ได้ตีเราก็ไม่ได้ ulti มาเลย ไม่โดน แก๊กดึงให้โดนแก๊ก แก๊กดึงโดนเราพร้อมใส่บอกเลย ไปไปวิ่งตามแก๊กไป แก๊กจะไปเอาใครแก๊กมา สักตัวหนึ่งแก๊กมาแล้วมันมาแล้วแก๊กแก๊กเพื่อนมี ulti ไม่ใช่เหรอดึงมาดึงมาแก๊กโอ้โหมันล้าง แม่งเฮ้ย ตั้งนานไม่ดึงนะครับ แทนที่จะมาดูดให้มันล้างก่อนก็ได้เราจะได้ตามทัน ไอ้ carry มันโดนแล้ววะ carry เราหรือว่าป่าเราโดนวะ แก๊ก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 เอ้ยเอาดิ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 น้องเอาดิน้องอุ้ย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 ดูสวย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 มาดิครับผมได้ไป1 kill แล้วโอ้โห ulti นี่ คล้ายๆคิดซี่นะครับผม แต่น่าจะรัวกว่า แบบใครอยู่ในวงก็จะโดนล็อกนะผมจะโดน skill ใส่แต่คิดซี่มันจะสุ่มนะผมอันนี้ก็น่าจะสุ่มเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะแรงกว่า แต่ไม่แรงเท่าคิดซี่หรอก เฮ้ยอันนี้ว่าไงว่าไงน้อง จะเอาไปละโอ้โหมันเจ็บกว่าเรานะน่ะมาดีมาดีมาดีผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วโอ้โหมัน flick ตาม แม่อุตส่าห์ flick มา ไม่เป็นไรครับผมเอ้ยมันจะเอาต่อมันจะเอาต่อจะเอาปะล่ะ มาดิใครเล่นโหดกว่ากันนะตัวใหม่อ่ะใครเล่นโหดกว่ากันเฮ้ยไอ้นี่มาผมกลัวไอ้นี่มาผมกลัวผมโยกไม่ได้ นะไอ้ตัวใหม่ก็คือมันโยกได้นิดเดียวนะผมมันโยกไม่ได้ไกลนะผม เราต้องตีแล้วค่อยค่อยโยกอ่ะเออ แต่ส่วนมากนะเวลาโยก เราตีแล้วโยกตามมันดีกว่านะผม มันน่าจะ perfect กว่านะผมมันโยกหนีไม่ค่อยได้ เอาตรงเลยเอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลยดูสวยดูสวยจัดมาดิโอ้โห แม่งเอ้ยไม่ได้ kill อีกแล้ว ไอ้มันอยู่พุ่มนี้เพื่อนแก๊กเห็นแล้วใช่ไหม แก๊กเห็นแล้วใช่ไหมแก๊ก อย่างนี้ก็ต้องเดินมาแล้วเพื่อนเดินมาเอาดิเอาดิผมใส่เอาแก๊กสักทีแก๊กแก๊กสักที เออโอ้โหดูเลือดผมดิ กว่ามันจะ <laughs> กว่ามันจะช่วยผมอ่ะ เลือดผมแบบเกือบตายอ่ะถ้าคีปเดินมาเมื่อกี้คือตายเลยนะ ไปเรากลับไปฟาร์มเหมือนจะเริ่มแรงนะผม ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับผมหาเคลียร์ creep ดูดเลือดเอา สวยครับ ได้มาครึ่งหลอดแก๊กยังไงแก๊กแก๊ก ยังไงแก๊กโอ้โหทำไมรอบนี้แกไม่แม่นวะ แม่งเฮ้ย มันอยู่คนเดียวนะน่ะ โอ้เพื่อนมาเติมไหมเนี่ยเมื่อกี้น่าจะได้คิวนะ เราอยู่กันตั้ง3ไปเราไปดูดเลือดต่อครับผม เราไม่ต้องกลับบ้านนะผม แต่ยังไม่ได้ลองฟาร์มดูเลยว่ามันฟาร์มโหดหรือเปล่า ไม่มีใครเอาผมก็ขอแล้วกันนะ เอา ไป เลือดเต็มครับผมเลือดเต็มแล้ว พร้อมบวก มาดิไปบนไปบนเพื่อนเอามันเอามันเอามัน มันอยู่ข้างบน ไปนะดักให้ถูกนะ เดี๋ยวผมมาดักตรงนี้ เฮ้ยมันอยู่นู้นแล้วมันอยู่นู้นแล้วไปเดี๋ยวครับผมโอ้โหฟิกไป มาไอตัวนี้มันเดินหลงมันเดินหลงมาดิมาดิอุ้ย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  อุ้ย เราก็ตอดมันได้ไปสักนิดนึงนะ ไปตีมังกรต่อเพื่อน สวย ตอนนี้สกอร์ผมฆ่าไปที่ฆ่า2ตาย1ช่วย3นับ เกลียดไอตัวนี้จริงๆเลย ตัวนี้น่าจะแพ้ทาง mage ฝั่งตรงข้ามนะครับ สู้ไม่ไหวอุ้ยมันมาแล้ววะ เอาแล้วมันยืนลำอะไรตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อน เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว โอ้โหเพื่อนเข้าไปตายสงสัยนาคอสคิดว่าจะฟอร์เรนจะเข้าไปช่วยไง แต่มันยืนลำอยู่ข้างนอกนะ แต่เท่าที่ผมคิดว่า skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งถ้าอยู่ในวงเนี่ยมันเลือดมันจะค่อยๆลดใช่ไหมมันไม่ได้ลดเยอะแต่ว่า พยายามให้มันอยู่ให้ศัตรูอยู่ในวงอ่ะมันน่าจะเสียเลือดเยอะอยู่นะผมได้ combo ด้วยมันจะมีสัญลักษณ์ติดอยู่ข้างบนนะผม ผมวัดกับมังกรไม่ไหววะรู้สึกว่ามันตี dark เบาอ่ะจะเอาเวลาบนเดี๋ยวเราไปช่วยบนก่อนไปช่วยบนก่อนผมมาแล้วเปิดตีมาแต่ไกลเปิดตีมาแต่ไกลโอ้โหเจ็บอยู่นะน่ะ เจ็บอยู่นะตี dark ไหมเพื่อนมาตี dark ดีกว่ามาตี dark ไหม เราต้องเป็นตัวตอดนะผม เราไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นไม่เท่าไฮยาเตะไม่เท่าอะไรนะผมตัวนี้ จากการที่คาดเดานะครับ ไม่ได้แรงอะไรปานนั้น เฮ้ยมันมาหาผมมันมาหาผมเอาดิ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 ตายนะน่ะโอ้โห อยู่ๆก็อันติมาหาผมโอ้โห คิดว่าผมหนีไม่รอดเหรอตัวผมหนีเก่งจะตาย แต่มันจะได้เปรียบตรงที่ศัตรูที่มันตีใกล้เราครับผมอย่างแอเรนอะไรเงี้ยผมเป็นต้นนะครับ เราก็ตีแล้วมันก็ถอยมันก็ถอยเรื่อยๆนะผม แล้วก็จะได้ damage เราก็จะตอดไปเรื่อยๆโอ้โหดูดิหลบอย่างเซียนดูดิน้อง หลบโคตรเซียนแก๊กโชว์หน่อยแก๊ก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 โอ้โห อยู่ตรงหน้าเลยเพื่อน ไปไปไปตีป้อมตีป้อมเอ้ยมันเข้าหลังแล้วมันเข้าหลังแล้วจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาผมไม่ได้เลยดิจะเอาผมไม่ได้เลยดิสวยตายไปหนึ่งครับผม เจ็บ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  แก๊กเรดาร์ตกของจริงว่ะ <laughs> ดึงไม่โดนสักตัวเลยนะครับ ต้นเกมนี้คือดึงสวยมากเลย ขอคลิปหน่อยดูเลือด ไปครับผมเพื่อนเข้าไปในป้อมแล้ว มาดิ เจ้าไหมเจ้าไหมเจ้าไหม ใครก็ได้หมดจังหวะนี้อุ๊ยโอ้โหครึ่งหลอด ครึ่งหลอดบอกเลย เนี่ยคือสาเหตุที่ผมเกลียดมันนะผม โคตรแรงนะผมถ้ามันโดนแบบจังๆเลยอะแล้วผมก็วิ่งไปโดนด้วยไงประเด็นนะ เฮ้ยเพื่อนเราบวกกันแล้วว่ะมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วผมอยู่คนเดียวมีใครมาเติมไหมไม่มีเลยกำลังเติมมาข้างหลังกำลังเติมมาข้างหลังรอก่อนรอก่อนซูก้าจะไปไหนน้องซูก้าวิ่งมาหาผมทำไมอ่ะ โหคิดว่าผมกลับแล้วดิเฮ้ยไปช่วยแล้ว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 มาดิครับผม มาผมต่อเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่าห้าวเลย ตายเลยว่ะ เอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมมาแล้วเอ้ยมันโดดเข้าแล้วโอ้โห ไปดิไปดิไปดิแตกไปดิแตกไปดิครับผมได้ป้อมกลาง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  อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 โอ้โหโคตรเจ็บเลย เขาเจ็บเลยโอ้โหทีมเราเอาสวยจัด ทีมเราเอาสวยจัดมาดิได้จบปะเนี่ย ไอ้ซูก้ามาซูก้ามาอย่างงี้ก็แตกดิครับผมแตกแตกดิน้องโอ้โหได้จบเว้ย มาดิครับผม เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยตัวใหม่เนี่ย โอเค สุดจัดสุดจัดสุดจริง นะผมตัวนี้หลบ skill ได้ดีมากเลยครับผม บอกเลย ถ้าไม่ซื่อบื้อเหมือนผมนะผมก็จะ หลบได้ดีนะผม หยอกหยอกก็คือถ้าใครชำนาญนะผมก็จะรู้การหลบนะผม ว่าตัวนี้มันควรหลบยังไงนะผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมส่วนเซต item นะผมก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยก็จะเป็น รองเท้าเวทอะไรประมาณนี้ครับผม รองเท้าเวทแล้วก็บวกคีบวกอะไรไปด้วยนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วบ๊ายบาย